เก้า บทคนใช้ที่นักแสดงเนี่ยตีบทแตกจนเป็นที่จดจำของใครหลายๆคน เวลาที่เราดูละครหรือว่าภาพยนตร์นะคะ ก็เรียกได้ว่านอกจากบทพระเอกนางเอกที่ดูเด่นมากๆแล้วเนี่ย ก็จะมีอีกบทหนึ่งที่เรามักจะได้รับความนิยมหรือว่าเป็นตัวเสริมทัพที่น่าจดจำอยู่เสมอเลยนะคะ อย่างบทบาทของคนใช้นั่นเองค่ะ โดยวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาย้อนรอยกันว่ามีบทคนใช้ในเรื่องไหนบ้างที่นักแสดงเนี่ยตีบทแตกจนทุกคนเนี่ยต้องร้องอ๋อแล้วก็เป็นที่จดจำกันไปทุกคนเลยค่ะ มากันที่บทแรกนะคะ กับบทของป้าวันดีจากเรื่องเพลิงฉิมพลีนั่นเองค่ะ ซึ่งรับบทโดยสาวิตรีสามีภักดิ์นะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งตัวละครค่ะ ที่เป็นที่จดจำของใครหลายๆคน เพราะว่าเหมือนจะเป็นคนดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดันเป็นตัวร้ายที่ร้ายที่สุดในเรื่องนั่นเองค่ะมาต่อกันที่คนต่อไปนะคะ สำหรับบทละม่อมจากเรื่องทองเนื้อเก้านะคะ ที่รับบทโดยรัตวันออมไทยสงฆ์ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าไข่ตุ้มนั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าจะออกมาได้ไม่กี่ตอนนะคะ แต่ก็เรียกเรตติ้งให้กับแต่ละตอนได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าทุกครั้งที่ไข่ตุ้มออกมาเนี่ย ก็เราจะได้เห็นนะคะ ฉากที่ไข่ตุ้มเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเจ้านายอย่างลำยองจนคนดูเนี่ยต้องลุ้นในมวยคู่นี้อยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บทช้อยจากเรื่องอาญารักนะคะ ที่รับบทโดยทรายเจริญปุระนั่นเองค่ะ อีกตัวละครสำคัญของเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นบางช่างยุที่คอยยุยงส่งเสริมให้เจ้านายเนี่ยทั้งเรื่องเลยทีเดียวค่ะ ต่อกันที่บทวิไลลักษณ์จากฝันเฟื่องนะคะ ที่รับบทโดยโมมนชนกแสงฉายเพียงเพนค่ะเป็นเรื่องราวของความรักนะคะ ระหว่างเจ้านายกับลูกน้องสองบ้านนะคะ ที่ต้องมาสลับสับเปลี่ยนกันจนวุ่นวายเลยทีเดียว เพราะว่าคนใช้เนี่ยต่างก็มาอ้างตัวว่าเป็นลูกคุณหนูไฮโซจนเรียกได้ว่าปวดหัวกันมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่แอดนะคะ จากเพลิงบุญค่ะ ที่รับบทโดยสุทธาทิพย์วุฒิชัยประดิษฐ์ค่ะ อีกหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่ารู้ทันใจเริง เป็นเหมือนตัวแทนของคนดูกันเลยทีเดียว เพราะว่าแอดเนี่ยเรียกได้ว่าแสดงสีหน้าหรือว่าท่าทางออกมาแบบที่คนดูเนี่ยจะต้องคิดแบบนั้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นคนใช้ที่คอยบ่นแล้วก็แอบด่าใจเริงตลอดเวลา คอยเหนื่อยกับพี่มาลาและก็หงุดหงิดกับเริงนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นบทที่พูดแทนคนดูไปหมดแล้วนั่นเองมาต่อกันที่บทของคำแก้วนะคะ จากรากนคราค่ะ ที่รับบทโดยทันชนกหงทองคำนะคะ ก็เรียกได้ว่าถึงจะออกมาแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ย แต่ก็เป็นอีกตัวละครที่สร้างสีสันให้กับเรื่องได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเอง มาต่อกันที่บทของนวลรัตน์นะคะ จากเรื่องเมียหลวงที่รับบทโดยสาวกวางเดอะเฟสนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งบทบาทนะคะ ที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยติดตาตรึงใจกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับบทคนใช้ของสาวกวางนะคะ ที่รับบทเป็นนวลรัตน์ค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นคนใช้แล้วเนี่ย นวลรัตน์เองก็ยังเป็นตัวละครที่รับบทเป็นบ้านน้อยอีกคนของพระเอกด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อีแอบนะคะ จากเรื่องนางทาสค่ะ ที่รับบทโดยมะปรางวิราการเสนีตันติกุลค่ะ อีกหนึ่งบทคนใช้ที่สุดแสนจะร้าย แต่ก็เรียกได้ว่าร้ายเพราะว่ารักเจ้านายมากนั่นเอง ซึ่งสำหรับบทนี้นะคะ ก็ออกโรงร้ายปกป้องเจ้านายได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ก็เรียกได้ว่าถึงจะร้ายเนี่ย แต่ก็ยังมีมุมขำให้คนดูเนี่ยได้หัวเราะสนุกสนานเฮฮากันอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่บทสุดท้ายนะคะสำหรับบทของอีปริกค่ะ จากบุพเพสันนิวาสค่ะ ที่รับบทโดยอัมพาภูสิทธิ์นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งคนรับใช้ที่เรียกได้ว่าแสนจะพ่อแง่แม่งอนกับเจ้านายให้เห็นอยู่บ่อยๆในเรื่องค่ะ แถมยังเป็นไม้เบื่อไม้เมากับนางเอก ก่อนที่จะญาติดีกันในช่วงถ่ายด้วยนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าบางทีเนี่ยดูแล้วก็หงุดหงิด แต่บางทีเนี่ยก็ดูแล้วขำกันเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ